มาเด้อจ้า มาเด้อ เห็นไหม มันเหลืองเด้ มันเหลืองอยู่เด้ กินบ่เบื่อกับแม่นทุเรียนนี่แหละจ้า เนาะ
บางมาก อุ้ย น่าลองเบิ่ง อุ้ย เนื้อดี อุ้ย
เนื้อดี อันนี้ดีกว่าเนื้อดี ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราสาม
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า ลูกอีสานแฟมิลี่คนเดิม เพิ่มเติมคือความแซ่บแซ่บแซ่บกับไม่ละจ้า จานเปล่าเนาะ มื้อนี้สิมากินหยัง มากินบักทุเรียนจ้า ทุเรียน มื้อนี้มันเป็นหน้าทุเรียนเนาะ ฤดูกาลทุเรียน กินแต่ทุเรียนละจ้าช่วงนี้ กินจนฮ้อนในหมดแล้ว ได้มาอีกแล้วจ้า สองถุงใหญ่ๆ เลย กินไม่หมดบ้างวันนี้ กินให้หมดคนเดียวไหมวันนี้ ฮะ โอ้ย กล้องมันขาวเด้อ แต่ว่าสีทุเรียนเนี่ยเหลืองสวย สวย อุ่ยเหลืองอุ่ยหุยอยู่จ้า กินผู้เดียว มันมีคนกินนำ อุ้ย ทำไมไม่มีใครกินกับเรา อ่ะ เอาออก เอานี่พลาสติกออกกัน มาเด้อจ้า มาเด้อ เห็นไหม มันเหลืองเด้ มันเหลืองอยู่เด้ กินบ่เบื่อกับแม่นทุเรียนนี่แหละจ้า เนาะ ว่าบ่ ว่าไหม ว่าไหม ลูกมัน <laughs> ตาฮักนะโส น่ารัก อันนี้ก็แม่นอีกวะเนี่ย โอ้ย เอาออกให้มันหมดจ้า กินให้มันหมดกัน เออ มาจ้า มาลงมือกันเลย กินนำกัน คือไฟแจ้งโพด มันเป็นขาวๆ เดี๋ยวปรับไฟกัน ขาวบ่ พอแล้วจังซี่ล่ะ เอาหมดเมื่อจังซี่ล่ะ มาจ้า มากินนำกันเลย ข้าวเช้าพอดี เนื้องาม ไก่ฉีกอีกแล้ว เออ กินไม่ไรแค้น กินลูกมันก่อนจ้ะ กินผู้เดียว กินบ่ต้องฟ้าว เฮ้ย ไผมาหยาด ในหน่อยๆ หนึ่งจ้า โอ้ ยิ่งกินยิ่งเพลิน ยิ่งกินยิ่งฟิน กินหลายปานนี้ มื้อนี้กินเหล้ากินเบียร์บ่ได้จ้ะ งดจ้ะ พอกินผู้เดียวเนี่ย กินได้อยู่เด้ ส่วนโต โดยส่วนโต ผู้อื่นบ่รู้ ฟ้าวกินจ้า ตอนนี้อยู่ไทย เดี๋ยวกลับมาเลไป แพง มันแพง ทุเรียนไทย โลละ 1,000 กว่า แต่เนื้อมันเนี่ย มันกินอยู่ไทยโลละ 500 400 500 600 ซื้อได้กิน ซื้อกินได้อยู่ คุ้มพร้อม นั่นน่ะ อุ้ย ดูสิทุกคน เหมือนอะไร <laughs> ปีนี้กลับมาตรงกับฤดูทุเรียนพอดีจ้ะ ก็เลยได้กินหลาย เขาเจ้าเฮ็ดบุฟเฟ่ต์ทุเรียน มันสิกินได้หลายปานใดเนาะ ส่ำคนเฮาเบิ่ง ส่ำนี้อิ่มแล้ว โอ้ บ่ไหว บ่ไหว กินหลายกว่านี้ก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ ลมตึงลงนี่เฮ็ดจั่งใดเนี่ย กินหลายๆ ทุเรียน ลมพัดตึง เอา อยู่แล้วจ้า เริ่มอยู่แล้ว ซาแล้ว บ่ไหวแล้ว วันนี้บ่ทันได้กินข้าวเช้าเด่น อันนี้คือข้าวเช้าของเรา นะ หมดอันนี้ก็สิพอแล้วล่ะ คิดว่า บ่มีหมู่มากินไว้ บ่มีหมู่แย่ง จั่งสิแซ่บนะจ้า นั่งกินซื่อๆ ก็เมื่อยจ้า เอาล่ะ ไปแล้ว บ่ไหวแล้ว กินบ่หมดดอก มันบ่แม่นแนวกินหลายพร้อม ผู้ใดมักกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะเด้อจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย